สุดยอดแห่งความปาฏิหาริย์ โดนยิงระยะเผาขนจนตกเก้าอี้ เหรียญหลวงพ่อสง่าปี 2530 จอมขมังเวท สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักและเคารพทุกท่าน เรื่องเล่าเรื่องนี้ได้บอกกล่าวจากปากของลุงทวี บ้านของท่านอยู่ใกล้กับวัดหนองม่วง ทุกวันนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่ คุณลุงทวีได้กรุณาเล่าให้ฟังว่า ท่านเคยโดนศัตรูของท่านยิงด้วยปืน 11 มม. จนหัวโนเป็นลูกมะนาว แต่ลูกปืนไม่อาจจะระคายเข้ากายของท่านได้ และมีอีกครั้งหนึ่ง ท่านโดนยิงด้วยปืน M16 ลูกปืนก็ไม่อาจยิงท่านเข้า มีแต่รอยช้ำเป็นจ้ำๆมีบางนัดเข้าติดหนังอยู่เลย ต้องใช้มือแกะออก คุณลุงทวีท่านจะพกมีดตามประสาคนต่างจังหวัดทั่วไป เวลาไปไร่ไปนาก็ต้องติดมีดติดตัวไปด้วย คุณลุงทวีท่านเล่าว่า โดนยิงจนหมดแมกกาซีน จุกจนลุกไม่ขึ้น แต่ท่านยังกัดฟันลุกขึ้นมา ชักมีดแบบปาดตาลเข้าต่อสู้กับมือปืนทั้งสองคนที่มาปองร้าย มือปืนเห็นว่าลูกปืน M16 ยังไม่ระคายผิวกายของคุณลุงทวี ซ้ำร้ายแกยังคว้ามีดปาดตาลลุกขึ้นมาต่อสู้ ผู้ร้ายตกใจรีบขับรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปอย่างรวดเร็ว ในตัวของคุณลุงทวี ท่านจะพกตะกรุดโทนของหลวงพ่อสง่ากับคล้องเหรียญหลวงพ่อสง่า วัดหนองม่วง รุ่นที่ 1 และรุ่นที่ 4 หรือที่วงการเรียกกันว่ารุ่นปี 2511 และรุ่นปี 2530 คุณลุงทวีบอกว่า ก็มีนี่แหละที่หลวงพ่อสง่าให้กับแกไว้ใช้กับลูกกับหลาน หลวงพ่อกรุณาลงกระหม่อมให้แก จริงๆแล้วหลวงพ่อสง่าท่านสำเร็จวิชากสิณไฟในด้านคงกระพันชาตรี จึงทำให้วัตถุมงคลของท่านออกไปทางเหนียวและเป็นมหาอุด ซึ่งทำให้ข่าวนี้แพร่กระจายไปจนทั่ว ทำให้คนในพื้นที่จังหวัดราชบุรีและใกล้เคียง โดยเฉพาะข้าราชการทหารตำรวจ ต่างมุ่งหน้าเข้ามาที่วัดหนองม่วง เพื่อขอบูชาเหรียญรุ่นนี้เป็นจำนวนมาก ในสมัยที่หลวงพ่อสง่ายังมีชีวิตอยู่ ยังมีเรื่องเล่าประสบการณ์รอดตายเกี่ยวกับเหรียญหลวงพ่อสง่าปี 30 อีกหลายหลายเรื่องจะยกมาเล่าให้ฟังอีกสักสองเรื่องพอเป็นสังเขป ครั้งหนึ่งเมื่อประมาณปี 2536 คุณนัทได้มากราบนมัสการหลวงพ่อสง่าที่วัดหนองม่วง และขอเช่าบูชาเหรียญหลวงพ่อสง่าปี 30 ไปหลายสิบเหรียญ เมื่อเดินทางกลับบ้านแล้วซึ่งคุณนัทเป็นคนอำเภอดำเนินสะดวก คุณนัทก็ได้นำเหรียญหลวงพ่อสง่าปี 30 มาแจกให้กับพรรคพวกพี่น้องของคุณนัทซึ่งมีอยู่คนหนึ่งที่ได้รับแจกเหรียญหลวงพ่อสง่าปี 30 จากนั้นคุณนัทไม่ประสงค์ออกนาม เมื่อได้เหรียญหลวงพ่อแล้วก็นำไปเลี่ยมขึ้นคอ อยู่มาวันหนึ่งช่วงพลบค่ำ คุณคนนั้นก็ได้นั่งเล่นที่บนสะพานหน้าบ้านของเขาได้มีมือปืนเข้ามาประกบยิงชายผู้นั้นจนตกสะพาน ใครๆที่เห็นเหตุการณ์นั้นก็คือว่าคงไม่รอดแน่ๆเมื่อมือปืนมั่นใจว่ายิงตายเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็รีบจากไป เหตุการณ์ไม่คาดคิดได้เกิดขึ้นเมื่อผู้ที่โดนยิงนั้นได้ว่ายน้ำมาขึ้นที่ตลิ่ง โดยเนื้อตัวไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด มีแต่รอยแดงเป็นจุดๆจ้ำๆที่บริเวณโดนยิงเป็นที่ตกตะลึงของชาวบ้านผู้ที่ได้พบเห็นพูดถึงคุณนัท พอทราบข่าวว่าเพื่อนโดนยิงก็รีบมาดู พอรู้ว่าเพื่อนห้อยหลวงพ่อสง่าปี 30 ที่ตนให้ไว้นั้นโดนยิงไม่เข้าจึงได้ชักชวนเพื่อนคนที่โดนยิงและชาวบ้านแถวนั้นมาหาหลวงพ่อสง่าที่วัดหนองม่วงในคืนนั้นเลยเพื่อมากราบขอบพระคุณหลวงพ่อสง่าและให้หลวงพ่อประพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลหลวงพ่อสง่าท่านยังได้กล่าวอย่างถ่อมตนว่า ที่เพื่อนของเองโดนยิงนั้นเพราะดวงเขายังไม่ถึงคาดขอให้มั่นใจทำบุญทำกุศลไว้แล้วคุณพระคุณเจ้าจะคุ้มครองเองหลวงพ่อท่านกล่าว มีอีกเรื่องที่เกิดขึ้นที่กลางตลาดบ้านโป่ง เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2538 เหตุเกิดที่กลางตลาดบ้านโป่ง เวลาหลังเที่ยงคืนมีชายคนหนึ่งมานั่งกินข้าวต้มกับแฟนสาวทันใดนั้นได้มีมือปืนเดินเข้ามาประกบยิงในระยะเผาขน จนชายคนนั้นตกจากเก้าอี้ แล้วมือปืนก็วิ่งหนีขึ้นรถหนีไป หลังจากหายจุกแล้วชายคนนั้นก็ได้ลุกขึ้นรอยโดนยิงจนเสื้อขาดเป็นรูๆผิวกายเป็นรอยแดงเป็นจ้ำๆที่บริเวณโดนยิงนอกนั้นไม่เป็นอะไรเลย ทำให้ผู้เห็นเหตุการณ์ได้ขอดูว่าแขวนพระอะไร ทำไมถึงได้โดนยิงแล้วไม่เข้าชายผู้นั้นได้นำพระเครื่องที่ห้อยคอออกมาให้ชาวบ้านดูก็ปรากฏว่าเขาห้อยเหรียญหลวงพ่อสง่าวัดหนองม่วงปี 30 เพียงเหรียญเดียว เหตุการณ์ในครั้งนั้นเป็นที่โจษจันกันทั้งตลาดบ้านโป่ง ประสบการณ์เหรียญหลวงพ่อสง่าปี 30 ยังมีอีกหลายๆเรื่องส่วนใหญ่ เหรียญของท่านจะไปดังทางจังหวัดชลบุรี มีคนที่ห้อยเหรียญหลวงพ่อสง่าปี 30 แล้วโดนยิงไม่เข้าอีกหลายราย ดังนั้นเหรียญหลวงพ่อสง่าวัดหนองม่วงปี 2530 ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีพุทธคุณคงกระพันชาตรี จึงเป็นเหรียญที่ผู้ศรัทธาเสาะแสวงหามาไว้ครอบครอง หลวงพ่อสง่าท่านเป็นพระนักกรรมฐานที่ฝึกกรรมฐานมาเป็นเวลาหลายปี ท่านถึงให้ความสำคัญ คาถาหลวงพ่อสง่ามีดังนี้ สัมมาอรหังพุทโธ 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 หลวงพ่อสง่าท่านเป็นผู้ชำนาญเรื่องฤกษ์ยามเป็นอย่างดี หลวงพ่อสง่าท่านจะเน้นพุทธคุณเด่นในทางคงกระพันชาตรี อักขระเลขยันที่ใส่ไว้ในเหรียญของท่าน แบบที่จะเห็นอยู่ในด้านหลังเหรียญของท่านรุ่นปี 2530 ประวัติหลวงพ่อสง่าวัดหนองม่วงเกจิจอมขมังเวทแห่งจังหวัดราชบุรี หลวงพ่อสง่าอนุปุพพโพ อดีตเจ้าอาวาสแห่งวัดหนองม่วงจังหวัดราชบุรี มีนามเดิมว่าสง่าเล่ปะสุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2459 เป็นบุตรของนายเยี่ยมและนางเมาเล่ปะสุวรรณ ณ บ้านหม้อ ตำบลคลองตะคด อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ชีวิตในวัยเยาว์ของท่านได้รับการศึกษาจากโรงเรียนวัดบ้านหม้อ ดังนั้นชีวิตของหลวงพ่อสง่าจึงอยู่ใกล้ชิดกับพระและวัดมาโดยตลอด หลวงพ่อท่านเรียนจบการศึกษาประถมปีที่ 4 จึงได้ออกจากโรงเรียนมาช่วยครอบครัวทำไร่ทำนา อุปนิสัยของท่านในวัยหนุ่มก็เหมือนกับวัยรุ่นในสมัยนั้นส่วนใหญ่ทั่วไปก็คือเมื่อเสร็จจากการทำไร่ทำนา ก็ไปเที่ยวเล่นสนุกสนานกับเพื่อนๆไปตามเรื่อง บางครั้งท่านก็ไปเที่ยวที่หมู่บ้านอื่น เพื่อเสาะแสวงหาความรู้ด้านคาถาอาคมจากครูบาอาจารย์ที่เก่งๆ แต่ก็ไม่เป็นที่เพียงพอ จนกระทั่งทราบว่าที่วัดไซอาลักษ์มีอาจารย์ที่ดีเชี่ยวชาญคาถาอาคมอยู่รูปหนึ่ง ท่านจึงดั้นด้นไปพบเพื่อขอเรียนวิชา แต่หลวงพ่อวัดไซอารักษ์กลับตั้งคำถามว่ามาจากที่ใด พอท่านทราบว่ามาจากบ้านหม้อท่านจึงปรากฏคำขึ้นว่า หาหญ้ากินไกลคอกเหลือเกินนะเรา อย่าลืมดูหญ้าปากคอกบ้างนะ งามขนาดไหน นายสง่านึกถึงคำหลวงพ่อที่พูดไว้นั้น คิดยังไงก็คิดไม่ออก จนกระทั่งไม่นานท่านจึงไขปริศนาว่าหญ้าปากคอกที่ท่านพูดนั้นก็คือ ท่านพระครูเจ้าอาวาสวัดหนองหม้อนั่นเอง ท่านจึงได้ประวรณาตัวเองเป็นศิษย์เพื่อเล่าเรียนวิชาอาคมนานนับปีจนมีความรู้และแคล่วคล่องในบทสวดคาถาอาคมอักขระเลขยันต์พอควร
ต่อมาในปีพุทธศักราช 2481
ท่านได้ตัดสินใจอุปสมบทที่วัดบ้านหม้อจังหวัดราชบุรี ขณะมีอายุได้ 22 ปี โดยมีพระอธิการกลิ่น วัดคงคาเป็นพระอุปัชฌาย์
พระอาจารย์เกลี้ยงวัดเฉลิมอาจเป็นพระกัมมาวาจาจารย์
พระอาจารย์เช้งและพระอาจารย์แปะเป็นพระอนุสาวนาจารย์สมัยนั้นใช้พระคู่สวดในพิธีกรรมถึง3รูปจนได้รับฉายาว่าอนุปโพ ครั้นอุปสมบทแล้วท่านอยู่จำพรรษาที่วัดบ้านหม้อเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยจนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรีและโทตามลำดับรวมถึงวิชาอาคมที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากพระอาจารย์แปะพระอาจารย์เปียวัดหนองหม้อและวิชาการแพทย์แผนโบราณวิชาสมุนไพรจนกระทั่งเรียกได้ว่า
มีความเชี่ยวชาญ
ยากที่จะหาใครเทียบได้ในเวลานั้น
ต่อมาในปี 2484
ทางวัดหนองม่วงอำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีขาดพระสงฆ์ผู้นำที่จะดูแลวัดจึงได้พร้อมใจนิมนต์ท่านให้มาดูแลและพัฒนาวัดหนองม่วง หลวงพ่อสง่าพิจารณาดูแล้วเห็นด้วยกับเจตนาอันบริสุทธิ์ของชาวบ้าน ท่านจึงได้ย้ายมาอยู่ที่วัดหนองม่วงตามคำขอและพัฒนาวัดให้ดีขึ้นตามที่ชาวบ้านต้องการดังที่เห็นในปัจจุบันโดยได้ใช้วิชาความรู้ที่เรียนมาเกิดประโยชน์แก่ชาวบ้านอย่างสูงสุด
อภินิหารเหรียญหลวงพ่อสง่าวัดหนองม่วงหลอมไม่ละลาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2547 ที่วัดบาง200 อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี หลวงพ่อสง่าได้ทำพิธีทองหล่อประธานเพื่อไว้ในพระอุโบสถเนื่องจากได้สร้างพระอุโบสถหลังใหม่ ปกติประธานฝ่ายสงฆ์ก็คือหลวงพ่อสง่า แต่เนื่องจากหลวงพ่อสง่าท่านได้มรณภาพก่อนแล้วในวันที่ 29 มีนาคม 2547
ทางคณะกรรมการวัดและลูกศิษย์หลวงพ่อสง่า
จึงได้รวบรวมเงินค่าจ้างและให้ทางวัดบาง200ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของหลวงพ่อสง่าที่ตั้งใจไว้ในพิธีที่จะทำการหล่อพระประธานนั้นคณะลูกศิษย์ของหลวงพ่อสง่าได้เตรียมเหรียญหลวงพ่อสง่าปี 2537 รุ่นไร้ห่วงเนื้อโลหะผสมหรือบางท่านเรียกเนื้อนวะโลหะจำนวนประมาณ 40-50 เหรียญ
เพื่อนำมาหลอมรวมกันกับโลหะที่หลวงพ่อเตรียมไว้ก่อนที่ท่านจะมรณภาพ
ต่อมาเมื่อช่างหล่อได้ทำการหล่อหลอมโลหะต่างๆได้เวลานานพอสมควร ทางคณะกรรมการได้นำเหรียญหลวงพ่อสง่ารุ่นนี้ลงไปทั้งหมด เพื่อที่จะเริ่มทำพิธีเททอง แต่ผลที่ออกมาก็คือเหรียญหลวงพ่อสง่ารุ่นปี 2537
ปรากฏว่า
ยังคงลอยและไม่จมและไม่ยอมละลาย ช่างหล่อจึงได้ใช้ตะบวยที่ตักน้ำโลหะคนและทิ้งไว้อีกประมาณ 30 นาที ซึ่งอุณหภูมิในเตาหลอมขณะนั้นประมาณ 1,500 ถึง 2,000 องศา เหรียญหลวงพ่อสง่าก็ยังไม่ยอมละลาย ช่างหล่อเลยต้องตักเหรียญหลวงพ่อสง่าออกมาแล้วจึงทำการหล่อพระต่อจนแล้วเสร็จ หลังจากเสร็จพิธีแล้วช่างหล่อก็นำเหรียญหลวงพ่อที่ไม่ยอมละลายนั้นมาแบ่งกัน บางคนได้มากบางคนได้น้อยบ้าง
ช่างที่หล่อพระล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์มา 10-20 ปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย เรื่องราวอภินิหารของหลวงพ่อสง่ายังมีอีกมากมาย ไว้โอกาสหน้าจะมาบรรยายให้ฟังอีกนะครับ ด้วยบุญบารมีของหลวงพ่อสง่า ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดทั้งปวง ร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองทุกท่านนะครับ